อ่ะงานเรื่องนี้หน่อยเป็นไงบ้าง character ตัวเองเป็นไง
โอเคครับก็ Don't Sleep นะครับรับบทเป็นไทยนะครับใช่ก็ character เป็น คนที่ อดหลับอดนอนมาประมาณ3อาทิตย์อะไรประมาณนี้ใช่แล้วก็เหมือนในเรื่องอ่ะเวลาคนอดหลับอดนอนแบบไม่ได้นอนมันจะมีแบบเอฟเฟกต์ต่างๆอย่างเช่นเห็นภาพหลอน เป็นบ้าอะไรเงี้ยแล้วแบบไม่มีสติไม่มีสมาธิอะไรเงี้ยก็คือจริงๆ character ตัวไทยอ่ะมันท้าทายมากเพราะว่าเราไม่เคยรับบทอย่างนี้มาก่อนแล้วก็ ท้าทายมากจริงๆครับก็ฝากทุกคนด้วยฝากทุกคนไปดูด้วยครับ
อ๋อ พระเอกหนังผีมาตลอดเลยเป็นไงบ้าง
อะไรนะครับ
เป็นพระเอกหนังผีมาตลอดเลยมาเล่นหน้าเยอะแล้วมาเล่น
ใช่คือผมงงมากคือแต่ละเรื่องคือเป็นผีหมดเลยแล้วก็อย่างพี่จตินเนยก็คืออยู่ในวัด คือผมว่าดวงน่าจะผูกกับวัดอะไรเงี้ยกับศาสนาครับผมว่า
ทำไมอ่านบทแล้วที่ตัดสินใจอยากเล่นเรื่องนี้
ผมรู้สึกว่าผมอ่ะอยากรับบทที่อะไรที่มันท้าทายท้าทายอยู่แล้วอะไรเงี้ยผมก็เลยอ่านบทเสร็จปุ๊บเห็น character แล้วว่าไทยเป็นใครมาจากไหน character เป็นไงผมก็เลยแบบเฮ้ยอันนี้มันท้าทายดีเราอยากลองเล่นเราอยากเล่นบทนี้ก็เลยรับเลยครับใช่
ตัวเองเป็นคนกลัวผีไหม
กลัวไหมเหรอผมว่าผม ไม่ได้ขนาดนั้นไม่ได้กลัวขนาดนั้นอะไรเงี้ยก็ ถ้าให้เลือกได้ก็ไม่เจอดีกว่าใช่ครับแต่ก็แบบไม่ได้กลัวขนาดนั้นใช่
แต่
ใช่เออ
แต่ เล่นมาเคยเจอไหม
เคยเจอภาคหนึ่งอย่างเดียวพี่นาคภาคหนึ่งภาคแรกแล้วก็ไม่เจออีกเลยใช่ครับ
เรื่องนี้ล่ะ
เรื่องนี้ผมไม่เจอนะ ใช่แต่เห็นพี่บอนนี่อะไรเจออยู่ ใช่ครับ
อยากเจอไหมเรื่องนี้
ไม่เอาดีกว่าครับ <laughs>
โอเคอ่ะผลงานอื่น
อ่ะได้ข่าวว่าปล่อยเพลงมาใหม่เมื่อวันที่
โหสุดยอดอุ้ยไหนสำนักข่าวอะไรบ้างเนี่ยเดี๋ยวดู <laughs> โอเคครับก็เพิ่งปล่อยเพลงนะครับวันที่
เมื่อวันศุกร์
25โอเคโอเคเพิ่งปล่อยเพลงใหม่นะครับวันที่ 25 นะชื่อเพลงว่าโอลาล่านะครับก็เป็นเพลงแนวเรกเกตอนนะครับเป็นเพลงแนว Spanish นะครับใช่ก็คือ ได้รับinspiration มาจากการไปสเปนนะครับแล้วก็ได้ยินเพลงต่างๆในสเปนก็คือจะเป็น feel เรกเกตอน feel dance ของสเปนอะไรเงี้ยใช่ ถ้าเอาเทียบกับไทยก็ feel สามช่าประเทศไทยอะไรประมาณนี้ใช่ครับก็ โอลาล่านะเป็นเพลงแนวเรกเกตอนนะครับใช่ เกี่ยวกับความรักนะครับใช่แบบเจอสาวคนนึงแล้วก็เอ้ย เราชอบเขาเราอยากจีบเขาอะไรเงี้ยใช่ก็จะเล่าในมุมมอง เวลาเราจีบใครสักคนหนึ่งเลยครับใช่แล้วก็เพลงนี้นะครับได้ดึง
ไปจะเล่นกับใคร
Yellow Skirt นะครับตอนนี้อยู่ไหนแล้วไม่รู้นะครับใช่ Yellow Skirt มาแจมด้วยครับ
มาจากชีวิตตัวเองหรือเปล่า
มาจากชีวิตตัวเองหรือเปล่าเหรอ อ่าไม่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 ครับอันนี้คือ Yellow เล่าให้ฟัง Yellow เล่าให้ฟังใช่ครับใช่
ไม่มีจากประสบการณ์ส่วนตัวเลยไม่มีเลย
เออ
ไม่มีครับไม่มีผมไม่จีบอยู่แล้วใช่ครับ <laughs> ใช่ก็ฝากทุกคนด้วยแล้วก็ มี challenge ใน TikTok ด้วยนะครับก็ฝากทุกคนไปเต้นกันได้ไปเล่นกันได้ครับผม
อ่ะสอนท่าเต้นหน่อย
ผมเต้นไม่เป็นเหมือนกันครับ <laughs>
หวังกี่ร้อยล้านวิว
โอ้ยเอาจริงถ้าหวังเลยนะ100 ล้านแหละอะ
อ่ะ
แต่มัน ยากไงแต่ถ้าให้เราหวังเราก็ต้องหวังสูงๆไว้ก่อนอะไรเงี้ยก็100 ล้านอะไรเงี้ยใช่
ถ้าถึงจะมีอะไรไหม แฟนๆไหม
โอ้ยถ้าถึงทำไงดีเลยเหรอ
ทิ้งแก๊ป
ก็คือถ้าถึงนะทุกคนอยากได้อะไรบอกเลยผมทำให้ได้หมดเลย
อ๋อถ้างั้นเดี๋ยวเรียกไปถึงแน่เลย
ต้องทวีตต้องทวีตแล้วล่ะต้องทวีตแล้วล่ะ
ได้เลย ก็100 ล้านครับทุกคนฝากด้วยครับ
อ่ะอยากให้ฝากผลงานหนังกับแฟนๆหน่อย
โอ้
อ่ะได้ข่าวว่าเดือนหน้าวันเกิดแล้วจะมีจัดงานวันเกิดด้วยเป็นยังไงชวนแฟนๆมาดู
โอ้ใช่ เดือนหน้านะครับมีเป็นวันเกิดนะครับใช่เดือนพฤศจิกนะครับก็แฟนๆนะครับมีจัด เป็นงานวันเกิดอะไรเงี้ยใช่ก็มีกิจกรรมในนั้นแล้วก็มีพวก จับมือนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยใช่ก็ไปเจอกันได้นะครับก็ถ้าใครอยากรู้รายละเอียดก็ทางทาราออฟเลยครับทวิตแล้วก็ IG นะครับชัวร์ครับ
มีเซอร์ไพรส์แฟนๆไหมในงาน
มีเซอร์ไพรส์ไหมมีแน่นอนมีแน่นอนตอนนี้กำลัง
spoil ได้ป่ะ spoil ได้ป่ะ
ยังไม่ได้เลยกันเพราะว่าตอนนี้กำลังคุยคุยกันอยู่ใช่ใช่ว่าเซอร์ไพรส์ได้ถึงขนาดไหนอะไรประมาณนี้ใช่
กี่ขวบแล้ว
พฤศจินี้20ครับ20
อยากทำอะไรพิเศษพิเศษกับวันเกิดบ้าง
<laughs> อยากทำอะไรพิเศษพิเศษเหรอ อยากทำเพลงนะครับแต่มันก็ไม่ได้พิเศษหรอกอยากทำ EP อะไรเงี้ยใช่ตอนนี้กำลังมี plan ทำ EP อยู่ใช่ครับ
อ่ะ
ใช่
ถึงแล้วตั้งวางแผนชีวิตอย่างเพลงยังไงบ้างการก้าวสู่20
วางแผน ก็จะตั้งใจทำเพลงนะครับให้เพลง100 ล้านพันล้านนะครับแล้วก็ ทำเพลงเรื่อยๆครับแล้วก็ตั้งใจทำงานในวงการครับตั้งใจเล่นหนังครับแล้วก็ acting ครับ อุ้ยน่ารักจะด่ะเด็กดีจะด่ะ
ย้อนถามอีกนิดนึงได้ไหมที่หน้าค่ายต่อไปทิ้งปมว่าเราจะต้องเป็นตัวเด่นยังไงบ้างตอนนี้คุยบทกันยังไงบ้าง
ตอนนี้คุยบทยังไงบ้างใช่ไหม อืมจริงๆพี่ไม้อ่ะได้เกริ่นบทมานิดนึงแล้วอะไรเงี้ยใช่แล้วผมคิดว่าภาคห้าน่าสนใจมากแต่ผมไม่สามารถเล่าได้เพราะว่ามันจะเป็นการ spoil ไปนิดนึงใช่ ใช่ครับแล้วทุกคนน่าจะตื่นเต้นกับผีตัวใหม่อะไรเงี้ยใช่เพราะว่าผมแอบรู้มานิดนึงละใช่ครับ
จะผูกขาดภาคต่อไปด้วยไหมเนี่ย
พี่นาคน่าจะจบประมาณภาคที่78อะไรเงี้ยครับใช่
อ่ะโอเค
รู้เรื่องอ่ะ
ครับผม
ฝากผลงานทุกอย่างในปีนี้หน่อยครับ
ฝากผลงาน
โอเคครับก็ฝากนะครับทุกคนDon't Sleep นะครับมึงนอนมึงตายนะครับ31 ตุลาคมนะครับรับรองว่าเป็นหนังผีแนวใหม่ที่ทุกคนยังไม่เคยรับชมแน่นอนเพราะว่าผมรู้สึกว่า Don't Sleep แบบเป็นหนังผีแนว feel นอกมาก ด้วยมุมกล้องด้วยเนื้อเรื่องด้วยการตัดต่ออะไรเงี้ยผมรู้สึกว่าที่ไทยยังไม่เคยมีหนังผีแนวนี้มาก่อนอะไรเงี้ยผมก็ฝากทุกคนด้วยนะครับ Don't Sleep แล้วก็ฝากเพลงใหม่นะครับเพิ่งปล่อยไปโอลาล่านะครับรับรองว่า Dance กระจายแน่นอนครับผม
โอเค อ่ะเอ็มเป็นสวัสดี
ได้เลยขอบคุณครับ
บายบายได้นะไล่กล้องไปเลยตั้งแต่ความอยากย้าย เอาภาพนิ่งใครจะเอาภาพนิ่งเอาภาพนิ่ง ใครภาพนิ่ง
ไม่นั่งอยู่ไง
ชูสองนิ้วชูสองนิ้ว ขอลายเย็บก่อน
ใช่ใช่ใช่ โอเคขอบคุณครับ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 